อะไร
เขาก็สิย่างตะคุ่มตะคุ่มมายามคืน จากนั้นเขาก็บ่ส่งเสียง แต่เขาจะหอนจ้ะ
อ๋อ เขาหอนยังไง
เงินมาเร็ว
อะไรนะ ยังไงนะ
เงินมาเร็ว จังเสียจ้ะ จากนั้นมันก็จะเป็นรหัสจ้ะ แล้วฉันก็สิเปิดประตูออกมาตามนี้
อ๋อ อันนี้คือที่เขาเรียกว่าอะไร
หมาหอนจ้ะ หมาหอน
อ๋อ แล้วจากนั้นเขาทำไง
เขาก็สิถามว่า บ้านแม่ยายสอนนี่ มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วเด้อ หลายคนเลย
อ๋อ แล้ว
ดังนั้นเขาฮู้ล่วงหน้าเลยเด้ว่าบ้านเนี่ยมีจักคน
อ๋อ เขาไปเอาบัตรสำมะโนครัวมายังไง
มันสิยากอะหยัง ลาวเป็นผู้ใหญ่บ้านน่ะจ้ะ
เดี๋ยว ใครนะ ใครเอามาให้
ผู้ใหญ่บ้าน พ่อใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอามาให้ แม่นจ้ะ แล้วถือมาตามสำมะโนครัวเลย
อ้าว เมื่อกี้แม่ใหญ่สอนบอกเขาเนี่ย เมื่อกี้บอกว่าเขาเป็นหมาหอน
แม่นจ้ะ ผู้ใหญ่นั่นแหละหมาหอน
โอ้ ผู้ใหญ่หมาหอน แล้วเขาหอนว่าไง
เงินมาเร็ว
จากนั้นเขาทำไงอีก
เขาก็บอกว่าเอาเซ็นรับ เซ็นรับ เซ็นรับ ฉันก็ดีใจเด้ ฉันก็คิดว่าเวลาคนไปเซ็นอีหยังนี่คือดูยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ เหมือนกับว่า CEO เป็นผู้บริหารบริษัทเซ็นอนุมัติจังซี้ ฉันละมักเซ็น
อ๋อ แล้วเขาให้เซ็นยังไง
เขาบอกว่าให้เซ็นตรงนี้ แล้วก็มีชื่อลูกอีกสี่ห้าคนน่ะ ลูกบักฮิตาชิน่ะ ลูกบักฮิตาชิน่ะ เขาก็บอกเซ็นตรงนี้ เซ็นตรงนี้ เซ็นตรงนี้ เซ็นตรงนี้
แล้วเขาทำไง
เขาก็ให้ซองดูเนาะ
ซองอะไร
ซองเป็นซองจดหมายนี่แหละ แต่ซองมันอ้วนๆ อยู่เด้ล่ะ
อ๋อ แล้วจากนั้นทำไง
อ้าว ฉันก็รับตัวนั้น รับเสร็จแล้ว ฉันก็แล่นเข้าบ้านนู่นเนาะ
อ๋อ เอาเข้าบ้านไปทำ
อ้าย ไปนับตัวนั้น นับบนนั้น เงินสิสะพัดเทื่อหนึ่งเนาะ ฉันก็นับเบิ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ห้าคน ห้า ห้า 25 2,500 ของกูอีก 500 3,000 บักฮิตาชิอีก 500 3,500 พุ้นเด้พ่อใหญ่ อาจารย์สุชาติ เทื่อนึงฉันได้ 3,500 พุ้นเด้อ
โอ้ 3,500 แล้วจากนั้นทำไง
เอ้า ฉันก็หักหัวคิวเนาะ ให้ลูกเคิ่งหนึ่ง แม่หักหัวคิวเคิ่งหนึ่ง จากนั้นฉันก็โทรไปหาลูกสาวลูกชายฉันว่า อีหล่าบักหล่ากลับมาเมือบ้านมื้อนี้เด้อ ไปกาเบอร์นี้เด้อ ลูกฉันมันก็ถามว่า กาเบอร์ใดล่ะแม่ ฉันก็บอกกาเบอร์นี้แหละ เบอร์ 1 ลูกฉันก็ถาม เบอร์ 1 มันเป็นผู้ใดล่ะแม่ ฉันก็ตอบมัน มึงไม่ต้องสนใจหรอก มึงมากาซื่อๆ นั่นแหละ บ่ต้องฮู้อหยังหรอกห่ามึง ลูกมันก็ถามอีกว่า แม่ ฉันบ่ฮู้จักเขานี่ ฉันไปกานี่ มันก็บ่ได้ฮู้เลือกตั้งบ่ถืกเด้ มึงสิไปเลือกตั้งถืกเฮ็ดหยัง คนถืกคือคนให้เงินหลายสุด ฉันก็เว้าจังซี่ล่ะ
อ๋อ แล้วลูกมันว่าไง
ลูกมันก็เชื่อฉันตั๊วเนาะ ฮอดมื้อเลือกตั้งมันก็เมือมา มันก็กลับบ้านมา ก็นั่งล้อมวงกัน ฉันก็ อ้าว แจกงบประมาณ ฉันก็นั่งล้อมวงเลยสี่ห้าคน พร้อมบักฮิตาชิ มันบ่เว้า บักอันนี้มันปั๊มอย่างเดียว มันบ่เว้าดอก นั่งข้างหลัง บักฮิตาชิมันนั่งย่างข้างหลัง มันบ่เว้าหยัง ปั๊มอย่างเดียว นี่ตอนนี้แม่ยายสอนก็ท้องปุยๆ คนอีกคนนึงแล้วนี่ มันคือสิเป็นลูกหลงเมื่อคืนนี่ชดๆ เลยเนี่ย
เอาเลือกไอ้ฮิตาชิเอาไว้ก่อน คุยเรื่องอันนี้ก่อน แล้วอย่างนั้นทำไงต่อ
นี่ฉันก็บอก อ้าว มึงก็เอาไป 500 500 500 500 500 ลูกมันก็ถามในบัดนี้ แม่ คือได้ 500 ฉันก็เลยตอบมันว่า ก็กูหักหัวคิวครึ่งหนึ่ง เอาหักหัวคิวเฮ็ดหยัง กูเป็นแม่มึงได้เด้ มึงจะเถียงกูเฮ็ดหยัง นี่ ฉันก็ใช้วิธีนี้นั่นแหละ จบข่าว ยามลูกเถียงหลานเถียงหยังนี่ ให้ใช้อิทธิพลคำว่าเป็นแม่ เป็นพ่อ เป็นปู่ย่าตายาย ชนะหมด บอกเลย
อ๋อ แล้วจากนั้นก็แบบมานั่งคุยกันว่าคนนี้คุณสมบัติยังไงยังไง
บ่ดอก
อ้าว แล้วคุยอะไรกัน
คุยว่ามื้ออื่นสิกินหยังกันดี
ยังไง
ก็คุยว่า โอ้ย ได้เงินกันบักหลาย มื้ออื่นสิไปไสดีวะ
อ้าว แล้วส่วนใหญ่ไปไหน
ไปบิ๊กซีตั๊วเนาะ สังเกตได้หลังคืนหมาหอน บิ๊กซีเต็มอึ้งตึงอยู่ เทิงบิ๊กซี เทิงเซเว่น เต็มคักคัก
เออ ใช่ ใช่ เวลาหลังคืนหมาหอนเนี่ย เขาก็ไปทำอะไรกันเยอะแยะ
เอ้า เขาก็เอาเงินนี่ไปใช้เนาะ นานๆ เงินสะพัดเทื่อนึง
สำพอ สำพอ เวลาหลังวันเลือกตั้ง หรือว่าคืนหมาหอนนี่ คนจะแห่ไปเต็มบิ๊กซี
แม่น นั่นแหละสัญญาณชัดเจนเลยว่า เงินสะพัด
แล้วปกติเนี่ย พอได้มาปั๊บแล้วทำไงกันต่อ
ก็ต้องกำชับมันเนาะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปซื้อของบิ๊กซีก็ต้องกำชับกันว่า เบอร์นี้เด้อ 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 ท่องไว้ ท่องไว้ เบอร์นี้ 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 ใบนี้ ใบนี้เลือกสส เขต อีกใบหนึ่งเลือกปาร์ตี้ลิสต์ เบอร์นี้ เบอร์นี้ เบอร์นี้
แล้วจะท่องนานไหม
เมิดคืนแล้วเว้ย เมิดคืน
เอา แล้วไม่หลับไม่นอนกันไง มานั่งท่องเบอร์นี้เบอร์
เขาบ่นอนกันดอกคืนสะพัดนั่น แต่ละบ้านนี่ ไฟเปิดหมดเลย ตะเกียงก็จุดเต็มอยู่
อ๋อ เขาจุดตะเกียงทำไม
อ้าว หลังจากท่องเบอร์แล้วจากนั้นก็ตั้งวงตัวเนาะ
ตั้งวงอะไร
ก็น้ำมีเงินแล้วบัดนี้ก็มา เป็นเจ้า ผู้ใดเป็นเจ้า
อ่ะ หมายถึงอะไร
ก็จะมาเล่น เขาเรียกอะไรอ่ะ เล่นละครจักรๆ วงศ์ๆ กัน
เล่นอะไรละครจักรๆ วง
ก็มีไง สมมุติว่าคนนี้เป็นเจ้า คนเหล่านี้รอบๆ รอบๆ ก็เป็นชาวบ้าน
อ๋อ แล้วมานั่ง นี่คนนี้เป็นเจ้า คนนี้เป็นชาวบ้าน แล้วทำอะไรต่อ
เจ้าก็จะมาพาชาวบ้านเนี่ยทำมาหากิน
ยังไงอ่ะ
ก็บางทีก็จะแบบพาไปหากุ้งหอยปลาปู ใช่ ก็พาชาวบ้านไปหากุ้งหอยปลาปูกัน
อ๋อ
เวลากระดาษกุ้งหอยปลาปู เวลากระดาษกุ้งหอยปลาปูหมดแล้ว ก็จะไปพัฒนาที่ดินกัน
ทำยังไง
ก็ไปนั่งดูว่าสูงต่ำตรงไหนมั่ง
ยังไงอ่ะ
ก็ดูว่าตรงไหนสูง ตรงไหนต่ำ ตรงไหนที่ดินสูง ตรงไหนที่ดินต่ำ ก็จะไปวางกันตรงนั้นไง
อ๋อ อันนี้คือ
ใช่ มาบริหารสินทรัพย์
บริหารสินทรัพย์
ใช่ไง ก็ตอนนี้เงินสะพัดไง
อ๋อ แล้วหลังจากบริหารสินทรัพย์กันเสร็จแล้วทำยังไง
บางคนก็ติดบูโร คือเงินหมด
เงินหมด
ใช่ก็คือมันบางคนก็ไปลงทุนทำฟาร์มหอยเยอะ เจ๊ง
อ๋อไปทำฟาร์มหอย
ใช่หอยตายหมดเลย
อ่ะแล้วคนอื่น
บางคนก็ทำฟาร์มไก่เจ๊ง
อืม
บางคนก็ทำบ่อกุ้งเจ๊ง
โอ้ แล้วนี่คืออะไร
เราก็เรียนรู้นะเราเรียนรู้เศรษฐกิจกันไงเราเรียนรู้เรื่องแบบทำงานเหมือนกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์ร่วมมือกันกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มาพากันทำฟาร์มไง
อ๋อแล้วงั้นก็ทำฟาร์ม
ใช่นั่นบางคนยังรู้เลยทำฟาร์มทำสวนสัตว์ทำสวนเสือเจ๊ง ฟาร์มปลาก็เจ๊ง
อ้าวแล้วสุดท้ายใคร
เจ้าไงเจ้ากินหมดเลย
เออแล้วจากนั้นยังไง
จากนั้นเราก็แบบว่า นานๆเจอกับลูกหลานทีเราก็แบบว่าอยากทดลองว่าลูกหลานเนี่ย ฉลาดกันมั่งไหม
อืม แล้วแม่ใหญ่สอนทดลองไง
ก็มานั่งคำนวณคณิตศาสตร์กันไงคณิต
คำนวณคณิตศาสตร์
ใช่ไงเราก็จะแจกกระดาษสี่เหลี่ยมให้คนละอันคนละอันสองอันสามอันสี่อันเนี้ยแล้วก็ฝึกลูกหลานบวกเลขกัน
อ๋อฝึกลูกหลานบวกเลข
ใช่แล้วคนไหนบวกได้9ชนะ
อ๋อเรื่องไงอ่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่าเจ้ามือบวกได้น้อยกว่าชาวบ้านเจ้ามือก็แพ้
อืม
แต่ส่วนใหญ่เจ้ามือบวกได้8ได้9ตลอดเลย
อืมเจ้ามือเก่งว่างั้น
ใช่ไงก็เป็นเจ้าไงก็แบบฉลาดไงลูกๆหลานๆบางทีก็บวกเลขกันไม่เป็นบวกผิดบางทีบวกเต็ม10อย่างเงี้ย <laughs> เวลาบวกกันได้เลขเต็ม10พอดีเราจะเรียกว่าบอด เป็นรหัสลับเวลาเรียนคณิตศาสตร์กันประมาณนี้แหละจ้ะ พอละ2 ทุ่มเลิกเถอะ นี่ไม่ไงสอนนะคุยเยอะ
ยังไม่จบแม่ใหญ่สอนคุยอีกหน่อยหนึ่งแล้วจากนั้นพอไปถึงวันเลือกตั้งนะทำยังไงอะแม่ใหญ่สอน
วันเลือกตั้งลูกหลานมันก็กลับมากันไงอาจารย์สุชาติลูกหลานก็กลับกันมานะหลังจากไปช้อปปิ้งบิ๊กซีแล้วอะ ช้อปปิ้งบิ๊กซีแล้วบางคนก็เหลือเงินซื้อขนมข้าวของกลับบ้านบางคนก็ทำฟาร์มหมดตั้งแต่เมื่อคืน พวกนี้ก็แบบเศรษฐกิจไม่ดีคอตกๆหน่อยฟาร์มเจ๊ง
อ๋อแล้วไง
จากนั้นก็เตรียมแล้วขึ้นรถกระบะกันไงพ่อ ขึ้นรถกระบะกันแล้วก็ให้ไอ้ฮิตาชิติดกดปุ๊บติดปั๊บเนี่ยขับพากันไปที่จุดเลือกตั้ง
อ๋อไปที่จุดเลือกตั้งไปทำอะไร
เอาก็ไปลงคะแนนเสียงที่เรารักประชาธิปไตย เราต้องบอกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง
แต่เมื่อวานเนี้ย ขายไปแล้วไม่ใช่หรือ
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นที่เราก็เอาเงินมาขยายธุรกิจก็ไม่เข้าใจไงเมื่อคืนก็ทำฟาร์มกันไง
อ่ะเลิกคุยเรื่องฟาร์มมาเลือกตั้งก่อน
จากนั้นก็ขับรถไปที่เลือกตั้งเลย
อ๋อแล้วจากนั้นก็
ไปลงชื่อไงพ่อเอ้ยไปลงชื่อไปรับไปยืนรอเข้าคิว
อ๋อไปลงชื่อที่เลือกตั้งเหรอ
เปล่าไปลงชื่อที่ผู้ใหญ่ก่อน
ยังไง